สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะ พาทุกคนมาทำการเปลี่ยนกระถางนะคะสำหรับเจ้าแมมบูมิไอคริสนะคะ เป็นคริสตาต้าเนาะ ก็คือ เป็นตัวหนอนขาวๆแบบนี้นะคะทุกคน ก็แน่นกระถางมากๆแล้วนะคะ เห็นไหมเบียดกระถางเลยนะ เราจะมาทำการเปลี่ยนดินเขานะคะทุกคน คือนานมากแล้วนะคะสำหรับ เจ้าน้องแมมพวกนี้นะที่เราไม่ได้เปลี่ยนนะคะ เราจะเปลี่ยน2แบบเนาะ แบบหนึ่งจะเป็นการ ถอดกระถาง นะคะ แล้วก็ ใส่ดินเพิ่มใส่ไปทั้งแบบนี้เลยนะคะ โดยที่ เราจะไม่ได้เปลี่ยน ไม่ได้เอาดินเก่าออกนะคะ เดี๋ยวเราจะลองดูกันเนาะว่า อันไหนมันจะ เจริญเติบโตได้ดีกว่ากันนะคะ นี่นะคะสำหรับกระถางนี้นะ เราจะ ใส่ลงไปทั้งกระถางเลยนะคะ นี่เราใส่ดินลงไปก่อนนิดนึงนะคะ นี่ตั้งเลย จะไม่ได้เคาะดินเก่าออกนะคะทุกคน เสร็จแล้วก็ ค่อยๆนะคะ ค่อยๆเอาดินใส่ด้านข้างให้เต็มนะคะ ระหว่างช่องว่างที่เหลือเนาะ ก็ขยับขยับให้ได้รูปได้ทรงนะคะ เราจะไม่ใส่กระถางที่ใหญ่เกินนะคะ สังเกตดูนะ เหมือนกระถางนี้จะคับแต่ไม่คับนะทุกคน ยังเหลือพื้นที่อีกประมาณฝั่งละ1เซนนะคะ ก็คือเราจะค่อยๆ เพิ่มไปนะ เพราะว่าแมมเขาค่อนข้างที่จะ เน่าง่ายนะคะ ถ้าดินเยอะเกินไป หรือว่าชื้นเกินไปอาจจะทำให้ต้นเขาเน่าได้นะคะสำหรับแมมนะ แมมพวกนี้ค่อนข้างจะบอบบางนะทุกคน นี่ เราจะค่อยๆเขี่ยดินลงไปให้เต็มนะคะ ก็ค่อยๆเติมไปเรื่อยๆเนาะ เติมช่องว่างนะคะ ก็ช่วงนี้เป็นช่วงกักตัวนะคะ มีเวลานิดนึงก็มาลงอยู่กับ เจ้ากระบองเพชรของเรานะคะ ค่ะ หาอะไรทำในช่วงเวลาว่างๆเนาะ คลายเครียดนะคะ คลายเครียด นี่ ก็ประมาณนี้นะคะ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวถ้าเรารดน้ำดินมันก็จะยุบลงไปอีกนะคะ เรายังไม่ได้ใส่หินนะทุกคน คิดว่าจะไม่ใส่นะสำหรับต้นนี้นะ เพราะว่า เดี๋ยวน้องก็คุมมาเต็มกระถางเหมือนเดิมนะ ก็ไม่เห็นหินเหมือนเดิมนะ ก็เลยไม่ใส่นะคะ มาดูต้นต่อไปนะคะ นี่แน่นเหมือนกันนะคะต้นนี้เราจะเคาะดินเก่าออกนะคะ แต่เราไม่ได้ตัดรากนะคะทุกคน มีการบีบเอาดินเก่าออกเนาะ เดี๋ยวเราจะมาดูผลที่หลังนะคะ ว่าอันไหนจะเจริญเติบโตได้ดีกว่ากันนะคะ ก็ไม่แน่ใจนะทุกคนว่าจะจำได้ไหมว่ากระถางไหนเป็นกระถางไหนเนาะ เรียบร้อยนะคะ ก็ไม่ได้เคาะออกจนเกลี้ยงนะ ทุกคนก็ยังเหลืออยู่นะคะ เหมือนเดิมเลย ใส่ขุยมะพร้าวลงไปนะคะ กาบมะพร้าวสับนะ เราใช้กระถางทรงเดียวกันเลยนะคะ อันนี้จะใส่ดินลงไปเยอะหน่อยเนาะ เพราะว่าเราเคาะดินเก่าออกไปแล้วนะคะ นี่ลองเทียบดูก่อนนะคะ อันนี้จมเกินเราก็เพิ่มดินขึ้นไป ให้น้องค่อนข้างที่จะลอยอยู่เหนือปากกระถางนิดนึงนะคะ สำหรับเจ้า หัวของเขานะ นี่ค่ะเพิ่มไป แล้วเราก็วางแหมะลงไปเลยนะคะ จัดทรงให้เรียบร้อย สังเกตนะคะ ก็จะเหลือพื้นที่ด้านข้างเล็กน้อยนะ ไม่เยอะมากนะคะ อย่างที่บอกว่า แมมไม่ค่อยชอบน้ำนะคะ แต่ว่าก็ขาดไม่ได้นะ ถ้าใส่ดินเยอะเกินไปอ่ะ เวลารดน้ำอ่ะ อาจจะทำให้ดินมันชุ่มเกินนะ อาจจะทำให้เขาเน่าแบบนี้นะคะ เราจะเน้นค่อนข้างจะเน้นเป็นดินที่โปร่งนะ ระบายน้ำได้เร็วนะคะทุกคน ก็ประมาณนี้นะคะ ค่อยๆ เคลียร์ดินให้จัดทรงให้เขาพอดีพอดีเนาะ ก็ ไม่ยากนะคะ วันนี้มาทำการเปลี่ยนดินให้ดูนะคะ เสร็จแล้วนะ เรียบร้อยนะคะ ทุกคน เปลี่ยนดิน เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตในภายหลังนะคะ ว่าจะเป็นยังไงต่อไปเนาะ วันนี้เราเปลี่ยนได้3กระถางนะคะ เรียบร้อยนะคะ ก็วันนี้ลากันไปแต่เพียงเท่านี้เนาะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ